สาธุสาธุ นะกะอนุโมทนาเนาะนำ
โดย
แม่ออกคำภู ที่ได้ถวายมูลค่าประมาณสามล้านกีบอ่า
โดย
ขออนุโมทนาสาธุอ่ามูลค่าสามล้านกีบอ่าทางวัดก็สิจัดสรรให้กะที่บอกไปน่ะคือจะเอามูลค่าตรงนี้ไปสร้างกุฏิให้สามเณรน้อย
โดย
อ่าสามเณรน้อยตอนนี้อ่าบ่มีบ่อนอยู่
โดย โอ
อ่า
้
ตอนนี้บวชเป็นสามเณรได้ประมาณสี่ อ่ากำลังเตรียมจะบวชอีกเจ็ด ตอนนี้ยังเป็นเบือนพวกขาว
อ๋อ อ๋อ
อ่าบางองค์นี่บวชมาได้อ่าเกือบเศร้ามื้อแหละเตรียมบวชพระขาวนะ
อ๋อ
ก็เตรียมจะเป็นสามเณร ยังท่องบทสูตรบทเทศก่อน
โดย
ยังบ่ทันได้ให้บวชให้
โดย
กาอนุโมทนาสาธุนำมีออกคำพูที่ได้ถวายมูลค่าจำนวนสามล้านกีบกะขออนุโมทนาขอบอกขอบใจทางผู้ออกแสนที่เป็นสะพานบุญให้
โดย โดย โดย
ขอให้ ขอให้ขอให้มีความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแห้ง ขอให้บุญคำบุญสู้ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เทวดารักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญในศีลในธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมสะดวกจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จงทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
อ๋อ
อิจฉิตังปฏิ
พบกันตอนค่ำๆแลงๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อันนี้เพิ่นกำลังสิสร้างกุฏเณร
อ่าโตโดย
แม่นเพิ่นสิสร้างกุฏเณรนั่นแหละ
เนาะ กำลังสิไปไสน้อนี่เนาะ
สิไปอันบูชาต้นโพ
อ๋อโดย
ผู้ในต้นโพอยู่พุ่นลูก
อ๋อ อยู่พุ่น
แม่น
อ๋อโดยโดย
แต่เริ่มแรกปลูกต้นโพเด้
อ๋อ
แม่น ต้นโพเพิ่น
โดยทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่บ่
เพิ่นบ่อยู่จังได๋เพิ่นมา
อ๋อจักหน่อยเพิ่นมาเนาะ
แม่น
อ๋อเพิ่นเพิ่นไปหยังเกาะ
เพิ่นไปอันมื้อนี้อุโปเด้อุโบสถเด้มื้อนี้เพิ่นไปสูตรปาฏิโมกข์
โดย อ๋อ
จังได๋เพิ่นมา
โดยโดย จักหน่อยเพิ่นมาเนาะ
มีหยังก็เว้ากับแม่คำลูกเด้อ
อ่า โดยโดยโดย <laughs> อ่า
เพิ่นพากันไปอันบูชาต้นโพ
โดยโดย <laughs> เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งท่าแถวนี้ก่อนก็ได้เนาะ
เออเลาะเบิ่งลูก สาธุ
โดยโดย <laughs> โดย
เฮ็ดกุฏ
อ่า
มาเอาบุญนำกันเด้อลูกเด้อ
โดยเดี๋ยวสิ โดยโดย
มาสร้างบุญสร้างบารมีนำกัน
<laughs> อ่าโธ่เนาะ
แม่นต้นโพเพิ่นเอามาแต่อินเดียนี่แหละ
อืม ทางพระอาจารย์บ่อยู่พี่น้องเนาะก็ให้ทางบ่จิตเพิ่นเข้ามานำเนาะ
ต้นโพ โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
โดย เอ่อเอาบัดเทื่อเทื่อหน้าเทื่อในเจ้าเข้ามาแล้ว
มาติ
เออฮู้ทางเข้ามาอีกเด้อจ้ะ
มี มีแววอยู่ว่าซั่น
เผื่อมีศรัทธาให้หยังเพิ่นเข้ามาเด้อจ้ะเนาะ
เพราะว่าเคยเคยได้ยินอยู่เนาะอ่าเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เคยเว้าสู่ฟังอยู่
อ๋อ
อ่าว่าอ่า
วัดป่า
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นอยากให้อันน่ะเป็นสะพานบุญให้อยู่
เอา
พอดีเลยแหละฮู้แล้วบัดนี้
เอาบ่
แม่น
อ่านอยากบุญฮอดยอดถึงแล้วจ้ะ
<laughs> ฮู้แล้วบัด
<laughs> มาแซงก็เข้ามาเป็นเทื่อที่
อ่า
ไกลเติบเนาะ
สาม หึ
ไกลเติบว่ะ
แม่นเข้ามาในเลิกเติบอืมเข้ามาในเลิกเติบแต่ว่าทางก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมัน
อืม อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นแปลงนำแน่ได้หะ
เป็นบ่
แม่นเพิ่นแปลงนำแน่ได้หะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โดยเอาเนาะสามีนาให้สามีนาจับก็ได้อ่า
มา สามีนาบ่อ่ะ
พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าก่อนอื่นก็กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยที่ว่าเปิดภาพมาก็พอดีทางอันอ่า
ได้ได้ ไม่ข่าว
อ่าแม่ขาวเอ้ยเอ้ยแม่ชีแล้วเนาะ
เมซี่เนาะ เมซี่ เมซี่ไม่ข่าว
<laughs> แม่ชีขาวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังไปอ่าบูบูชาต้นต้นโพว่าซั่นเนาะคือต้นโพต้นโพ
ไป บูชา ต้นโพเอามาแต่อินเดีย
โอ้
เพิ่นว่านะ
เอานั่งไปนะอย่ายืนไปยืนมามันแฮงเข้าแฮงเข้าบัดนี้เนาะ
เป็นเนาะ
อ่าว่าสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อนอ่าแบบว่าก่อนอ่าเข้ามาเพราะว่าเดียวมื้อนี้ก็มีอันทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะ
อืม
ทางทางแม่คำภูเนาะเพิ่นได้ฝากปัจจัยมาให้มาร่วมทำบุญเนาะอยู่ที่วัดป่านี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็เข้ามาในมื้อนี้เนาะอ่าเข้ามาถวายเป็นปัจจัยแล้วก็จั่งสิกลับออกไปแต่แต่เดี๋ยวก่อนอื่นก็เฮาสิเลาะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
นี่คำพู โอ้ยพาเลาะได้ได้เนาะ
อ่า อ่า <laughs> เพราะว่าเพราะบ่ได้เข้ามาแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากับอีกอย่างก็
แม่
แม่
อ่าซ้ำแม่นุ่นเพิ่นก็เคยมาแล้ว
บ่
อันนุ่นก็เคยมาสองเทื่อได้อันนุ่นน่ะอ่ามามาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามาในในพี่เพิ่นบ่ได้ฮู้ปานใดเด้
เห็นบ่
เออแค่นี้นิดนึง
สิตัดอยู่บ่ต้นไม้
<laughs> นี่ที่ว่าเฮ้ยบ่ได้เพิ่นบ่ได้ตัดเด้
อันนี้อันนี้เพิ่นก็ทางไหนเนาะ
แม่นส่วนหลายก็ทางเจ้าเห็นบ่ทางทีมงานบ่เตียง
ทีมงานบ่
บ่เตียงเพิ่นโอ้เอามาหลายหลายศรัทธาเข้ามาหลายอยู่เดะบ่จิตอ่ามาถวายนั่นนี่หลายอยู่เดะอ่า
อืมวัดป่าเนาะ
สมชื่อบ่จิตเด้
ถึงมาวัดป่าดิ
เย็น <laughs> นี่แหละสร้างรถเข้ามานี่แหละ
โอ
สร้างรถเพิ่น
้ที่ว่าบ่ว่างนะ
เออสร้างรถเพิ่นเพิ่นจะเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสก็อ่ะ
วัดป่าเด้อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่เด้
แม่ไม้งามแท้เนาะ
อันใหม่งามดีเนาะ
โอ้โดยโดย
มาเพิ่นก็
เป็นวัดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแต่
อุ้ย
แต่หม้อง
กุดดินบ่เห็นบ่
<laughs> แม่นๆโอ้เนี่ยว่าจิตใหม่นะ
อุ้ยเนาะ
ครั้งแรกว่าจิตเพิ่นมาเห็นกันเนาะนี่เด้เพิ่นสิเฮ็ดพอได้แต่พักซี้นะอันนี้เพิ่นพระพระสงฆ์บ่เพิ่นว่าน่ะเพิ่นสิว่าทาง
บ่ได้เฮ็ดแบบนั่นเนาะ พุดเนาะ
อ่าเพิ่นนี่คืออันนี้ก็แม่นของทางบ่เซียงเพิ่นถวายให้เด้
โอ
นี่เด้
้ โดยโดยพี่น้อง
โอ้นี่เด้ที่ว่าสะบุญวันนะวันเฮาเพิ่นวันหาวันนาบ่คือบ้านเฮานี่แหละ
ไปสบุญทางทีมงานไอ้เจนี่
บ่สะบุญนี่เด้
สบุญบ้านเฮา
อ่า
โอ้ งามเนาะ
เออ อันนี้เป็นบ่อเสียงเพิ่นเฮ็ด
บ่เสียงบ่นี่
ถวายให้แม่น ทางผู้ใหญ่ทางบ่อเสียง
โอ้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็บ่ใช่กุดบ่
เอิ้นกุดบ่ว่าใช่ก็แม่น
กุดบ่
พี่น้องเอ้ย
อ๋อเนาะ
ถวายให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะ
แล้วนี่เนาะ
แล้วแล้วตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปแม่นบ่
บ่
เพิ่นต้นไม้นี่ถ้าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่อยากตัดจักดีได้บ่จิถ้าว่าบ่เฮ็ดปลูกอิหยังใส่อะนะเพิ่นสิเอาไว้เบิดเลย
แม่นๆต้นไม้บ่อยากตัดโอ้
คือวัดป่าอยู่
โอ้
แม่นจักตัวเนาะแม่นเบิดบ่บ่ใช่
เอ้าเพิ่นเฮ็ดอยู่ทางไหนนี่เนาะนี่เนาะ
แท้
ฮะ
ป่าใช่นะแม่นเบิดบ่
สิแม่นเบิดบ่จิ
ต้องมีช่างได้บ่ใช่
ทางก็ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำบ่จักกัน
น้ำบ่
โอ้โธ่
โอ้เงียบแท้
โดย <laughs> โดยสวัสดี
อ่าสบายดี
<laughs> โอ้เนาะทางนี้ยังโบกอยู่ทางนี้เนาะ <laughs> เอ่อ ใช้ที่ตัวที่ว่าทางช่างช่างรถเพิ่นเฮ็ดน่ะอยู่ไสก่อน อยู่ทางไหนช่างช่างรถเพิ่นเฮ็ดน่ะ
ตัวนั่นเด้
อยู่ทางพุ่นบ่
ไกลมาแล้วได้ยัง
ไกลมาแล้วบ่
มันมันมีเด้ ฝนตกเราก็เฮ็ดบ่ได้
อ่า
โอ
ฝน้ตก
เพิ่นกำลังขึ้น
กบไม้บ่เพิ่นกบไม้บ่
เพิ่นกำลังขึ้นปูนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะเราเป็นป่าเราแนมหาบ่เห็นเนาะ ว่าจุดอยู่จุดใด
อันนี้
เด้เพิ่นก็สิเฮ็ดทางไปอยู่นี่ค่ะ
อันนี้เฮ็ดห้องห้องน้ำบ่
เออ
ทางเรือนนอนห้องน้ำพร้อม โอ้ทางเฮือนแล้วก็ห้องน้ำโอ้ติดกัน
อ๋ออยู่นำกันเลย
บ่ใหญ่เนาะเฮ็ดแบบว่าพอดีงามเนาะ
อ่า แม่น โอ้เป็นจุดเป็นจุดไป อ้าวฝนตก
คักแท้เนาะ
<laughs> ถ้ามันสิขึ้น
โดยโดยโดย
<laughs> เนาะ
ไปจ้ะ
โอ้บ่จิตเนาะ
โดยโดย
ทางไหนวะ คือหม้องที่ว่าสร้างรถเฮ็ดน่ะคือบ่เห็นเนาะ
กบไม้บ่เรากบไม้บ่หรือว่าจังได
บ่
ที่จักบ่เสีย
บ่ได้
เพิ่นเฮาไกลมาบ่จัก
บ่แม่นเดะ ข้อยเห็นสะบุญแต่สะบุญเพิ่นเข้ามานะ
แล้วเราก่อบ่นั่นน่ะ
ก่อได้เดะว่าจิ
อ๋อแบบก่อ
แม่นก่อได้ได
เสียเนาะวัดป่า
พู้นๆเออแม่นพู้นน่ะ พู้นๆทางพู้
อ๋อโดย ตกเป็นดิน เอ้ยเนาะ
เข้ามาแฮ่งเย็นเนาะว่าจิต <laughs> เออครั้งแรกแม่นบ่ว่าจิตเข้ามากะ
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เจ้าบ่มากว่าเอ้า
โอ้
ใช่แค่ว่า
ตื่นเต้นเนาะ
<laughs>
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
เออนี่เด้ทาง
เนาะบ่เคยมานะพี่น้อง
ไปพอเซนลุกไป
ไปเลยบ่เบิ่งเลยบ่
แม่นแม่นแม่นเห็นเห็ดปวกก็เอาเห็ดปวกด้วยเด้อ ช่วงที่ออกอยู่เนาะ
<laughs> เออ
แบบนี้พี่น้อง
อาพี่น้องเอ้ย
ให้พระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่เนาะ
เจ้าเพิ่นสิมานี่ล่ะบ่จิต
โอ้น้ำเพิ่นมาถวายบ่เพิ่น
แม่นๆ
อ๋อ ไปดีเนาะ
หลายหลายน้ำนะ เพราะว่าช่วงแรกๆเพิ่นมาน่ะหลายบ่จิตเอ้ย
โอ้
นั่นเด้ หลายโพดอะ
อันนี้คือว่าอ่าหัวแจกบ่
อืม
อืม
คือสิแม่นทางพุ่นทางสบุญเฮ็ดน่ะเนาะ ไป ไปพุ่นเลยบ่
เจ้าบ่เจ้าบ่ไปพู
เนาะ
เออไกลนั่นแหละ
ให้กลายไปก็ได้
นี่ได้เนาะ
อ่า ไปเลาะเบิ่งก่อนหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
อืมเจ้า บ่นมากับ
นี่ซุ
อ่าทางเทศเนาะ
นี่เพิ่นสิเอา แร่ทรายแบบว่า ใส่ไปให้เพิ่น
เอาเอาแบบนี้ก็คักเนาะ
อา
แบบนี้มัน
มันมันก็
เนี่ย เอาเอาขี้ดินแบบนี้ไปเลยเนาะ
อ่า อืม
ก็
มันก็บ่เปื้อนเนาะว่าจิเนาะ
แค่นี้เนาะ
อืมอยู่พี่แหละทางสร้างรถเพิ่นเฮ็ดนี่
โอ้ยบนอยู่โคตรกินเนาะ
นี่สิแม่นห้องน้ำนี่เนาะ
บนเฮ็ดครัวจ้ะ
แม่นห้องน้ำเนาะว่าจิเนาะ
ห้องน้ำบ่
เออคือสิแม่นห้องน้ำเบิ่ง
ห้องน้ำเนาะโอ้ย
อ่า
ไว้สำหรับส่วนญาติโยมผู้ที่ว่ามาทำบุญทำทานเนาะ
อา
ที่จะมาทำบุญ
เออ จริง
ที่ได้อยู่วัดอยู่ว่าคือรู้เด้
<laughs> มามามาส้นส้นผลก่อนบ่จิต
มาใหม่เลยบ่แซ่
มาใหม่เลย
นี่เด้นี่แหละทางสร้างรถเพิ่นเฮ็ดน่ะ
อ๋อ
อ๋อ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
กระเบื้องเนาะ
เพื่อสิแล้วจั่งพอเราช่วงนี้ทางสร้างรถเพิ่นเข้ามาทางนี้ตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เออเพิ่นเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี้เนาะ อ๋อโต นี่เพิ่นสิเฮ็ดห้องเป็นห้องเป็นห้องไปเลยเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนี้บ่ใช่
ก็ยังบ่รู้เด้อว่า ต้องต้องได้ถามเนาะต้องได้ถามเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งอะนะ
อืม อยู่วัดอยู่ว่าเนาะแนวนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งอะนะ อ๋อถือว่าใหญ่เติบเดะเนาะได้ตั้งสามห้องพู้นเนาะว่าจิเนาะ
อืม
เออ สิแม่นไปห้องนอนนั่นแหละว่าจิเดะ
คักเนาะ ปาโธ่แต่ละจุดแต่ละจุดคือว่าเราไป กำลังเนาะกำลังสร้าง
อืม
สร้างพร้อมกันเลยอันนี้เนาะ
อืมน้อยกำลังเฮ็ดเนาะ <laughs> อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปเพิ่นสิบ่เฮ็ดแบบว่าใหญ่เนาะ
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ย
พออ่าองค์หนึ่งเนาะ
เออ
อ่า
นี่เป็นปูนจักอะเนาะ
อืมสิแม่น
มีแต่รอซะก่อนแหล้วรอให้บ่เพราะว่าทางเพิ่นมานั่นบ่ว่าจิเพิ่นมาถวายเครื่องเด้
บ่
แม่น
ผู้ผู้ศรัทธาเนาะ
เออเพิ่นมาถวายน้ำถวายเครื่องแม่นบ่
ถวายน้ำเนาะ
อืมเราก็ท่าเพิ่นมาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราสิโจะไว้ก่อน <laughs> โดย
เออพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่
ไม่แม่นมาตามทางเก่า
เพิ่นบอกเลขแล้วนี่บ่แซ่เพิ่นบอกเลขแล้วนี่
ฮะ ไส บอกเลขบ่นี่น่ะ
เลขกระเบือ
อ้าว
เอ้าบ่เชื่อ
<laughs> ว่าสิออกนี่มันก็เบื่ออีกแล้วว่าอะไรกันเนาะออกเรื่อยแท้
เนาะ สิออกแล้วนี่
อ่าโธ่ฮะเนาะให้บ่จิตเพิ่น
คืออืดแท้บ่จิตน่ะ
<laughs> บ่ดังบ่บ่จิตอ่าบ่แสนมาแต่กี้อะยังบ่ทันได้แล้วเด้นี่น่ะ
แม่นเห็นในคลิปอยู่แต่ว่าบ่เคยมาเนาะพี่น้อง
อ่า แต่ว่าหากบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดยังสิต่อเติมอีกบ่หรือว่าพอส่ำนี้บ่หรือว่าพู้นนี่เราก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่
ได้บ่
อ่าบ่ฮู้ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้โอ้ดังได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โธ่
เอามาค่อยค่อยลองเนาะ
ดัง
อ่าลองเบิ่งดู
อ่าอยู่วัดอยู่ว่าแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ชาวพี่นาลองดู
ลองลองลองเสี่ยงเบิ่งบ่
อ่า
<laughs> อ่า
อ่า
อืม
ตึงตึง
บ่ดังก็ตีเอา
<laughs> แม่นๆพี่น้อง
<laughs> มามาเสี่ยงเบิ่งทางสามีนาบัดนี้เนาะ <laughs> ได้เด้เนาะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วดังแล้วดังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
โอ้รูปบ่ซื่อเนาะ
ขอพรหยังเด้เนาะ
โอ้โต
แล้วเนาะพี่น้อง
เออ เอาแม่มาแชร์
<laughs>
แล้วเสร็จแล้ว
เออเฮ็ดน่ะมาสามเทื่อบ่ได้อันนั้นเนาะ
เลยสามเทื่อบ่เทื่อเดียวก็ควรยิ้มก่อน
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกครับ มีแต่ความโคกซื่อๆเนาะแม่นๆเนาะเฮาโดดใช้ความพยายามอันนี้เฮาจั่งดัง
อืม
ลูกบ่ชื่อก็ได้
อ๋อ
ธรรมดาเด้อ
ฮะห่วยโอ้ยใช่ไหมว่าจิต
เป็นหยังก็เพิ่นเพิ่นเคยเคยบวชเนาะ
อ่
คืออยู่แล้วว่าจิ
ของเพลตุ่ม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 เนาะของเพลอยู่วัดนี่เพิ่นก็เฮ็ดคือกันบ่บ่แซ่
า กันแล้วเนาะ
ต้องมีเนาะต้องมีเด้ของเพลยังบ่ทันมีเนาะมัน
อ่าอาจสิมีแล้วว่าเนาะต่อไป
คือยังบ่เห็นเนาะ
อ่า
ยังบ่มีตอนนี้เนาะ
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางพระอาจารย์เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาถวายน้ำพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะถวายน้ำเดี๋ยวเพิ่นแล้วก่อนเนาะอ่าเพิ่นกำลังมากินนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโทเนาะทางบ่จิตบ่สามีนาเพิ่นก็เดินทางกลับก่อนแล้วพี่น้องเพราะว่าอ่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกก็เลยให้เพิ่นกลับไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นถวายน้ำแล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ตั้งใจตั้งใจเด้อ ยกโจนัสวันมณีพอออกมีชาไม่ออกมี เด็กชายมาวินแก้วมณีโคตร พร้อมนำถวายปัจจัยสร้างวัดหนึ่งสามแสนกีบน้ำหนึ่งสองแพ็ค ผ้าไตรหนึ่งซุ่มขอขออุทิศเป็นกุศลให้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตานายญาติพี่น้องและท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้าถิ่นเจ้าทานสรรพสัตว์ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรขอให้พวกท่านทั้งหลายจงมา อนุโมทนามาเอาส่วนบุญส่วนด้วยเถิด เป็นความมุ่งมั่นปรารถนา
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางเราก็สิเข้าเรื่องเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีว่าทางพระอาจารย์เพิ่นอ่านั่นอยู่ติดธุระเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็เลยโจะก่อนคราวหนึ่ง <laughs> โดยอ่าเดี๋ยวเราอึ๊บอืมฝนตกลิ้นเนาะ <laughs> โอ้ยเบิดมื้อนี้ก็เบิดมื้อเนาะอ่า <laughs> โดยฝนก็พอดีตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
มันมี ปากกาเด้อเขียนชื่ออยู่บ่
อ่ามีมีอยู่จ้ะโดย <laughs> ก็มีอยู่อ่าก่อนก่อนอื่นก็เดี๋ยวอ่ากราบทางพระอาจารย์ก่อนเนาะ <laughs>
มีความสุขกายสุขใจอยู่ดีแม่ของแสน
โดยบ่ได้เข้ามาโดนเติบ <laughs> เออโธ่เนาะเข้ามามื้อนี้ก็ฝนตกโดยขออนุญาตใส่ไมค์ก่อนเนาะอ่าเข้าเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อพอดีว่ามื้อนี้ทางบ่แสนก็เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เนาะอยู่ทางต่างประเทศทางแม่คำภูเนาะพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นฝากเป็นปัจจัยมาเนาะอ่าจำนวนเงินก็สามล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดนเติบ อืมเอาเขียนให้เพิ่นนะ
โดยโดย <laughs> อ่าเอิบอืมเขียนชื่อก่อนเนาะ
ว่ามื้อนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเวียกตั้งแต่เช้าจนค่ำเลย
อืม
บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนมื้อนี้ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นพระเจ้าคณะเขตเพิ่นมาเยี่ยม
โอ
เเขตมาเยี่ยม
้ โดย
แล้วก็มาสมมุติ อ่าสถานที่สร้างกุฏิ อืม
แม่คำภู <laughs> เนาะ
ประมาณเท่าไหร่ก็ สามล้านเนาะ
อ่าโดยสาม สามล้าน
สามล้านกีบเนาะ
โดยสามล้าน
อืม อืม บัดนี้เพิ่นอ่าเจาะจงอยู่ว่าเพิ่นสิถวายเป็นหยัง
ก็ถวายเป็นปัจจัยเลยเจ้า
แล้วก็มีสิเพิ่นสิสร้างหยังอยู่บ่เพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่เพิ่นบ่ได้บอกมีแต่ว่าถวายเป็นปัจจัยเลยหั้นนะ
อืม
ก็อิงตามทางพระอาจารย์ว่าสิ
จัดการจั่งใดเนาะ
อ่าเฮ็ดโดยเฮ็ดหยังหั้นนะ <laughs> โดยช่วงนี้ก็แม่นเฮ็ดเฮ็ดหยังนำแหน่เจ้า อ่า
อันเอาจั่งซี้เด้อให้บอกอันโยมเพิ่นว่า
โดย
มูลค่าที่ถวายอันนี้ที่พระอาจารย์จะเอาไปสร้างกุฏิ
อ๋อครับ
ที่บอกอันแสนท้ายเมื่อกี้นั่นคือสถานที่สร้างกุฏิ
อ๋อกำลังสิสร้างกุฏิ
ให้เป็นสร้างกุฏิอันสามเณรน้อย
อ๋อโดยโดย
เป็น อ่าสี่ห้อง สี่ห้องแล้วก็ ก็มีอยู่หั้นก็มีศรัทธาทางพอกเตียงทองเพิ่นเป็นเจ้าภาพอยู่ห้องหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามูลค่าตัวใดมันก็สิเอาไปลงหั้นแหละไปสร้างกุฏิ
โดยโดย
ก็มื้ออื่นก็สิเริ่มขึงอันที่จริงว่าสิเริ่มขึงแต่มื้อนี้แต่ว่าครูบาอาจารย์ยังบ่ทันได้ชี้ที่
อ๋อ
เมื่อกี้นี้แหละเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นมาแม่น
เพิ่นมา อ่ามาชี้ที่ให้เนาะ
แม่น
โดยโดย
แล้วก็สิเอามูลค่าตรงนี้ไปทาง พอดีเลย
<laughs> โดย
บอกเพิ่นเด้อ
โดยโดยก็พอดีสิได้อ่าสมทบเข้ากันกับอ่าสร้างนี้เลยเนาะ
อืม แม่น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 
โดยโดย
มื้ออื่นก็สิเริ่มขุดขุมก่ออะไร
<laughs> โดย
พอกเตียงเราเอาบล็อกอิหยังมาเรียบร้อยเลยนะ
อ๋อโดยโดย
ทั้งเหล็กทั้งปูน
<laughs>
ปูนต้นหนึ่งบ่เหล็กจักเกือบ เกือบสามสิบเซนเราเอามา
โอ้
แล้วก็เสาเอามาให้ตั้งสี่สี่เสา
โดยโดย อืม เนาะสามล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่า ก็เป็นจำนวนเงินของทางแม่คำภูเด้อเนาะอ่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยพร้อมด้วยครอบครัว
อืม เป็นเป็นคนลาวหรือคนไทย
อ่า คน ลาวนี่แหละ <laughs> โดย
อ๋อ
เนาะฝาก
อืม
อนุโมทนานำทางแม่เพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาขยับมาใกล้ๆอีก
โดย <laughs>
อ่า
สามล้าน
อ่ะก็อนุโมทนาเนาะนำแม่ออกคำภู
โดย
ที่ได้ถวายมูลค่าประมาณสามล้านกีบอ่า
โดย
ขออนุโมทนาสาธุอ่ามูลค่าสามล้านกีบอ่าทางวัดก็สิจัดสรรให้กะที่บอกไปน่ะคือจะเอามูลค่าตรงนี้ไปสร้างกุฏิให้สามเณรน้อย
โดย
สามเณรน้อยตอนนี้อ่าบ่มีบ่อนอยู่
โดย โอ
นะต้อนนี้บวชเป็นสามเณรได้ประมาณสี่ กำลังเตรียมจะบวชอีกเจ็ด ตอนนี้ยังเป็นเบิ่นพ่อขาว
อ๋อ อ๋อ
อ่าบางองค์นี่บวชมาได้อ่าเกือบเศร้ามื้อแหละเตรียมบวชพ่อขาวนะ
อ๋อ
ก็เตรียมจะเป็นสามเณร ยังท่องบทสูตรบทเทศก่อน
โดย
ยังบ่ทันได้ให้บวชให้ฝึกใส่ก่อนเบิดมารยาทใส่ก่อนแม่น
ฝึกไว้ก่อนเนาะ อื
บัดนี้
ม
สถานที่ก็ตามที่พวกแสนเห็นนั่นแหละส่วนน้อยเวลาฝนตกมาก็มีบ่อนอยู่เนาะ
อืม โดย
ครูบาอาจารย์ก็พอมีบ่อนอยู่แหละแม่ขาวก็พอมีแต่ว่าน้องเณรเนี่ยยังบ่มี
โดย
นับมื้อน้องเณรนี่สิหลายขึ้นหลายขึ้นนะ
อ๋อ
ก็เห็นความลำบากตอนนั้นแหละก็เลยเริ่มก็พอดีได้โยมเพิ่นเอามูลค่ามาให้ก็จะจัดสรรให้เด้อ
โดย โดย โดยโดย
ก็อนุโมทนาสาธุนะมีออกคำพูที่ได้ถวายมูลค่าจำนวนสามล้านกีบก็ขออนุโมทนาขอบอกขอบใจทางผู้ออกแสนที่เป็นสะพานบุญให้
โดย โดย โดย
ขอให้ ขอให้มีความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแห้ง ขอให้บุญคำบุญสู้ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เทวดารักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ตลอดปลอดภัยให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญในศีลในธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมสะดวกจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จงทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
อ๋อ
อิจฉิตังปฏิตังตุยหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังทุกขปตาจานิทุกขปยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตา จะอัมเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุ สา
สาธุเนาะโดย
ธุสาธุ
<laughs>
แล้วเนาะแม่เนาะ
อ่า
ก็ขออนุโมทนาขอขอใจพวกแสนรอตั้งโดนแหละ
<laughs>
มื้อนี้ก็โอ้เวียกหลายอีหลีตั้งอัน้
โอ
แต่มื้อเช้าเนาะก็ต้อนรับญาติโยมมาเฮ็ดบุญแล้วก็ตอนบ่ายนี่ก็ไปลงอุโบสถ
อืม
นะ
โดย
ไปกวดเพิ่นสวดปาฏิโมกข์ แล้วก็มาแล้วก็เห็นเหนียวเพิ่นมาหาอีกไปสมมุติอีกรอโดนพวกพวกอันแสนมาโดนแล้วบ่
อืม โดย ก็ โดนโดนเติบอยู่
อืม
<laughs> พอดีเข้ามาก็บ่จิตเพิ่นแต่ว่าเพิ่นออกไปไปก่อนแล้วให้เพิ่นเมือก่อนน่ะนะเพิ่นขี่รถจักรเข้ามา
โอ้
<laughs> ตอนแรกก็ว่าสิให้เพิ่นมาจับกล้อง
อืมบ่เป็นหยัง
<laughs> พอดีเพิ่นกลับก่อนแล้วอย่าว่าฝนตกลัดทางว่าซั่นนะ
เออ
ก็เลยให้เพิ่นกลับก่อน <laughs> เออแต่ว่าช่วงนี้ก็แม่นทางสาวบุญบ้านนาบ้านเฮาบ่เพิ่นก็อ่า
สาธุ เอา สาวบุญบ้านเฮาสาวบุญบ้านนามาทั้งสองบุญเลย
เพิ่นเพิ่น อ๋อ
อันสาวบุญบ้านบ้านเฮาน่ะกุฏิ
เพิ่นเพิ่นทำเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังก่อช่วงนี้ทางสาวบุญ
สาวบุญบ้านเฮาน่ะเพิ่นดูแลกุฏิแม่ขาว
อ๋อกุฏิไอ้ขาว
เนาะและกุฏิแม่ขาว อ่าเพิ่น มาเบิ่งดูกุฏินะก็แต่ว่าเก่าก็สิแล้วแล้วเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
อื
ก็ก่ออันหยังก็ถือว่าเกือบหลายเติบแหละเฮ็ดบันได
ม
แล้วก็ขั้นต่อไปอาจสิเป็นพวกโบกแล้วก็ โบกนั่นแหละแล้วก็
อืม
ทาสีนั่นนี่แหละก็จะแล้วแหละ
ติดบานติดหยังก็แล้วเนาะ
อันแม่นๆติดบานแล้วก็ถือว่าแล้วแต่ว่า
อืม โดยโดย
ประมาณในเดินเดินทางมันก็อาจจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะกุฏิเนาะประมาณสามห้อง
อื ม
กุฏิแม่ขาว นะก็ถือว่าก็สิเป็นจริงและที่พักของแม่ขาวนะ
โดย
ส่วนมีออกบุญบ้านหยังบ้านหน้าเนาะ
บ้านบ้านเฮาบ้านบ้านเฮา
บ้านป่าบ่เด้อนะ วัน อันอีกคนนึงหั่นนะ
<laughs> โดยอ่ารถรถเพิ่นสิอ่าสีหยังก็สีสีบรอนซ์บ่คือสีเทานี่แหละอัน อ่า
บุญบ้านป่าบ่
บ้านป่าบ้านเฮา
บุญบ้านเฮาติอันนี้เนาะ
<laughs>
มันบุญผู้นึงหั่นนะ
โดยมากับลูกชายเพิ่นน่ะ
บ่นั่นแหละพวกกุฏิเพิ่นน่ะ
โอ
อีกบุญอันนึงบัดนี้บุญอันนึงเพิ่นมาจากเมื่อวานนี้
้ โอ
หากก็เห็นเมื่อวานก็มาถวายน้ำงวดเมื่อก่อนนั่นแหละ
้ <laughs> โดย
ถวายเกิบเจ็ดคู่
<laughs>
แล้วก็ถวายน้ำประมาณสิบแพ็คนี่แหละ
อืม
มันก็เป็นมาจากอันเป็นสะพานบุญให้ทางแม่ออก อ่าแม่ออกตุ๊กตาบ่ทาง้
โอ โดย
แม่ออกจากสวีเดนนั่นนะ
<laughs>
เพิ่น
โดยโดย
อือ เออแม่แม่แหละแม่ออกตุ๊กตามาจากสวีเดนเออน้ำเสาหาแพ็คเกือบเจ็ดคู่มันเขียนไว้นี่
อืม อื ม โดยโดย
นั่นแหละ
เนาะก็ถือว่าอ่าสร้างไปเรื่อยๆเนาะ
เมื่อวานนี้ก็มีพอพอจัน
<laughs> โอ้อาจารย์
อืมพอจันเพิ่นก็มาถวายมูลค่า
อืม
อ่าแปดล้านอ่าแปดล้านหกแสนกีบ
อืม
อ่า เออแม่แปดล้านหกแสนกีบก็ร่วมสมทบทางกุฏินั่นแหละเมื่อ้วานนั้น
โอ สิสิสร้างกุฏินี้บัดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยโดย
ก็ร่วมสมทบมันประมาณแปดล้านหกแสนกีบ แล้วก็มาวันนี้ก็เป็นพอกันแสนเนาะอ่า
<laughs> โดยอ่า
สา อนุโมทนาเอ้าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โดย อ่าถ่ายถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ
ได้เขามีได้เฮ็ดดำหน้าอยู่บ่
ข้าว ก็ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ออกไปเยี่ยมเบิ่งหน้าเลยติ <laughs>
บ่ อันไปไปใช้ของมือนี่นะไปถ่ายทำอยู่ไส
ก็แต่ก็ช่วงนี้ก็แม่นเข้ามาอยู่ทางวัดโพธิ์สิมคือเก่าเพราะว่าเฮ็ดเรือนนั่นนะ
เออ
อ่าเฮ็ดเรือนน้องเตี้ย
อื
<laughs> ผู้ที่เพิ่นมานำผู้น้อยๆเด้ผู้ผู้หญิงนั่นเด้
ม
เฮ็ดเรือนให้เพิ่นหลังหนึ่งอยู่อยู่อยู่ใกล้กันเรือนน้องโมนี่แหละ
อื
<laughs> สร้างบ้านให้เพิ่น
ม โอ้สร้างว่า
โดย โดยก็มามาเรื่อย
ดินนี่เป็นดินของเขาติบ่
โดยก็ดินที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้นะ
ดินขนาดไหน
โดย
โอ้
<laughs> แต่ก่อนเพิ่นก็บ่มีหยังเดะดินดอนดอนหยังก็บ่มีแต่ว่าเริ่มต้นจากแบบว่าเพิ่นซื้อดินซื้อหยังให้แล้วก็ อ่าสร้างเรือนสร้างหยังขึ้นมาอีกซี้นะ
โอ
ที่ทางผู้ให้ญ่เพิ่นสร้างเรือนสร้างชานให้เราก็เฮ็ดตามทางจุดประสงค์ผู้ใหญ่เพิ่นบอก <laughs> โดย
ก็เลยมาดูแลนี่บ่
โดยก็มาเรื่อยอยู่ <laughs> โดย
แนวบุญมันก็มาแหละมาถ่ายทำมาเขามาแทบทุกมื้อ
อ๋อ โอ
บางทีมื้อหนึ่งสองเทื่อเขามานะพาลูกชายเพิ่นมาเด้ขับรถเพิ่นมา
้ <laughs> โอ้ โดยโดย อ่ะเนาะพระอาจารย์เดี๋ยวอะไรจะได้กราบลาเด้อเด้อเด้อเนาะ
อยู่ดีมีแรงเด้อ
<laughs> โดยโดย
เด้ออยู่ดีมีแรง มีความสุขกายสุขใจสะดวกในหน้าที่การงานขอบใจสุขสถานบุญเด้อ
โดยโดย <laughs> โดย <laughs> ฝนตกอยู่ก็ยังร้อนเนาะ <laughs> โดย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อ่าขอตัวลาจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณทางแม่คำภูเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะ มาถวายเงินจำนวนสามล้านกีบพี่น้องเอ้ยทาง วัดป่าเนาะก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อเนาะสุขกายสุขใจเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดกุฏิที่ว่าทาง อ่าเพิ่นมากินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิได้ อ่า สมทบเข้านำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างกุฏิ ให้ทางสามเณรน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาแล้วเด้อขอให้ทางแม่สุขกายสุขใจเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ